We wanna be, wanna be all saints, trying hard to be someone else. All we want, all we want is please, giving us, giving no time to breathe. This is our identity.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ AofBangnara เกมเมอร์ครับ และเราอยู่กับเกม FIFA Online โฟร์ ครับ หรือเติมตังออนไลน์สี่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวแผนที่พาผมชนะ สาม นัดรวดนะ โดยนัดแรกผมชนะไป หกหนึ่ง นะ นัดที่สองผมชนะ สามหนึ่ง และนัดที่สามผมชนะ สามศูนย์ นะครับ โดยการใช้แผนแผนนี้ครับ สี่หนึ่งสองสาม ครับ โดยตัวที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัวที่น่าเสียดายตัวหนึ่งคือชาวฟาซิโลนะ stat ลดนะ จากแปดสิบหก นะ เดี๋ยวจะตีขึ้นบวกห้านะ ก็โดยมีมันดินี่เป็นแบ็กซ้ายครับ เหตุผลที่ผมเลือกมันดินี่เป็นแบ็กซ้ายเพราะว่าเขาเป็นแบ็กซ้ายที่สามารถเล่นกองหลังได้นะ แน่นอนว่าเขามีความแข็งแกร่งครับ มงบอลได้ดีนะ ตัวก็ไม่ได้เตี้ยมากนะ ขนาดตัวก็ประมาณกองหลังปกติทั่วไปเลยนะครับ บางคนก็จับเขาเป็นกองหลัง ซึ่งผมเองก็ใช้เขาเป็นกองหลังบ่อยมากนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมจับวันทองเก้นนะ ซึ่งเป็นแบ็กซ้ายธรรมดาค่าตัวถูกนะ สามแสนกว่าบาทนะ แต่กองยืนกองหลังนี่ผมบอกเลยครับ คุณภาพครับแก้วครับ ขายาวครับ ส่วนสูงดีครับ หุ่นดีนะ น้ำหนักมาตรฐานครับ ยืนกองหลังได้ เก้าสิบ นะ ยืนแบ็กได้ แปดสิบเจ็ด นะ มีความแข็งแกร่งครับ มีความเร็วนะ กระโดดสูงนะ ตัวสูงใหญ่แต่ก็มีความเร็วที่โอเคอะ มงบอลได้ดีครับ แล้วก็มีนิสัยเอ่อนิสัยไม่มีนะครับ มงบอลได้ดี มีความดุดันครับ ชน ชนอยู่อ่ะ ชนแล้วอยู่นะ ประกบตัวก็โอเคนะ ไม่ได้น่าเกลียดไหล กระโดดดี มงดี คุ้มครับ แล้วแน่นอนครับ เวลาที่มันนี่หลงตำแหน่งแล้ววันทองเก้นไปอยู่แทนเนี่ย วันทองเก้นอ่ะเขาก็มีความเป็น แอล บี นะ เออ แล้วก็มันนี่ที่เป็น แอล บี ที่ยืนกองหลังได้ดี ก็สามารถวิ่งมาเสียบแทนตรงนี้ได้ชั่วคราวนะ ซึ่งโอเคเลยทีเดียวครับ มาโนลาสครับ stat เขาเพิ่มถึง สาม นะ ซึ่งแน่นอนว่าผมเลยจับมานะ มาโนลาสเป็นกองหลังที่ดีครับ เขามี speed ต้นและมีความเร็วที่สูงนะ แล้วก็มีความสูงด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะ น้ำหนัก แปดสิบสาม นะ แต่ว่าผอมนั่นเองครับ เขาสามารถมงบอลได้ดีนะดูครับ มงบอล แปดสิบเจ็ด ถามว่าคนอื่นมงดีไหมดี แต่ดูครับ เขากระโดดสูงนะ ก็โอเคอะ ความเร็วที่เขามี ความสูงที่เขามี ความดุดัน การเข้าสกัดปฏิกิริยา คือโอเคครับ สำหรับคนนี้นะ แล้วก็ผมบวกหนึ่งอะ ราคาไม่แพงมากนะ ผมบอกเลย เดี๋ยวให้ดู บวกหนึ่ง ราคาครับ นี่ครับ คือแสนเจ็ดจะคุ้มนะครับ คุ้มมากครับ เอามาตีบวกง่ายๆครับ ไม่ยาก นี่ครับ แล้วตัวสองตัวนี้รวมกันราคาเท่าไหร่เองเนี่ย ดูคือสามแสนนะครับ สามแสนเจ็ดกับแสนเจ็ดนะ ชาฟาเซโลครับ เป็นแบ็คที่ผมไม่แนะนำให้เขาเล่นเกมเกมรับนะ เอามาเล่นเกมรับนี่มีเหมาะครับ แต่เอาเล่นเกมบุกนี่เหมาะแน่นอนครับ เขาจะมี speed ต้นและความเร็วที่โอเคครับ มีความอึดที่ดีครับ แล้วก็มีความคล่องตัวนะ ปฏิกิริยาดี มีความคล่องแคล่วนะ โอเคเลยนะ สูงสูงก็โอเคนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะ ไม่เตี้ยนะ แล้วก็หนัก เจ็ดสิบสี่ นะ แต่หุ่นผอมนะ ไม่โอเคอะ วิล่าครับแน่นอนครับกองกลางที่ยืน ซี ดี เอ็ม ได้ดีมากนะมีความอึดครับความเร็วก็มีนะ เก้าสิบ speed ต้น เก้าสิบสองนะแต่แน่นอนครับเขาสูงนะแล้วก็หนัก แปดสิบห้านะทำให้อาจจะมีช็อตที่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยคล่องตัวแต่ก็โอเคเขาเข้าปะทะดีครับวิ่งไล่ดีครับยืนตำแหน่งอาจจะไม่ดีนะแต่ว่าเมื่อใดที่ใครอยู่ใกล้เขาแล้วได้บอลเนี่ยเขาไม่ปล่อยไว้แน่ๆครับเขาชนแหลกครับป็อกบาครับโดนลด stat ลงนะครับแต่ว่าผมบวกห้าไว้นะก็เป็นกองกลางที่ผมเอามายืนขัดไว้ก่อนนะบทบาทมีไม่มากครับผมแปลกใจนะที่ว่าตัวปีนี้ไม่ไม่เก่งเท่าไหร่นะบทบาทมีน้อยนะผมแนะนำว่าลองเอาตัวอื่นมายืนดูครับแต่ตอนนี้เขาเป็นตัวที่โอเคที่สุดในทีมผมละกันนะในทีมเนี้ยตำแหน่งเนี้ยผมบอกเลยว่าเพื่อนๆเอาตัวอื่นมายืนก็ได้นะ เดอะบอยครับเปิดได้มาฟรีครับแล้วโอเคนะความคล่องตัวเขามีความเร็วเขามีเกมรุกเขามีครับ speed ต้นแล้วมีความเร็วที่ดีครับแน่นอนครับสิ่งที่เด็ดของเขาคือการอ่านเกมกับปฏิกิริยาครับเขาเข้าทำเกมดีมากนะครับมาดูราคาดีกว่าครับราคาตอนนี้เหลืออยู่ที่ห้าล้านห้านะผมว่าเพื่อนเก็บตังค์ก็ใส่ฟรีเก็บตังค์ได้สัก สองสาม วันก็ได้แล้วขายตัวที่ไม่ใช้ออกไปได้ชัวร์ดิบาร่าครับตอนนี้ผมจับมาแทน ฮาซาครับผมว่าดิบาร่าเนี่ยถึงแม้ความเร็วเขาจะไม่ปูดปาร์นะ speed ต้น เก้าสิบสาม นะความเร็วแค่ แปดสิบแปด นะครับคือพวกตัวอื่นเนี่ยหลายๆตัวมีความเร็วเยอะกว่าแต่ตัวนี้ที่ดีก็คือผมชอบเขาครับเขายิงปั่นโค้งได้ดีเว้ย นี่แล้วก็หลีกเลี่ยงเท้าที่ไม่ถนัดด้วยพอขั้นโอเคครับเขาถนัดซ้ายห้านะแต่ผมจับเขายิงขวาคมซะงั้นนะหรือว่าฟุกไม่รู้นะตอนนี้ผมจับเขายืน ซี เอฟ นะซึ่ง stat น่าจะพอๆกับ ซี เอ็ม นะดู ซี เอ็ม แล้วกันนะครับ คือเขามีความคล่องตัวสูงนะแล้วก็ยืนตำแหน่งเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ดีมากนี่ยิงไกลครับเนี่ยบวกกับ finish shot บวกยิงไกลลูกมันโค้งเข้านะมีการอ่านเกมที่ดีครับ คือเป็นตัวคล่องตัวที่สามารถเดินเกมให้เพื่อนได้เนี่ยผมว่ามีเขาไว้อะหายห่วงนะแต่ยืน เอส ที นี่ผมไม่แนะนำแล้วกันนะเขาไม่มีความแข็งแกร่งและตัวเล็กด้วยมงไม่ได้เฮดโปเปิดมาได้เช่นกันครับสดๆร้อนๆเอามาใช้สรุป work เว้ยเขาเป็นกองหน้าที่มีความแข็งแกร่งครับมีความเร็วสูงถึงแม้สูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะบางตัวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แต่มงไม่ดีเว้ยแต่เคสโปคือเขาหาตำแหน่งยิงอะได้ดีแล้วก็มงได้ดีนะคือดึกวิ่งไปหาจุดมงได้โคตรดีอะแต่อยู่ที่ยางคือจะเข้าไม่เข้าแค่นั้นเองครับเขาเป็นคนที่มีความเร็วมงดีและมีความเร็วแน่นอนครับเขาวิ่งไปตรงจุดที่เขาต้องการจะมงได้ดีนะคือทันเพื่อนอะทันตัวเปิดอะตัวเปิดวิ่งเร็วแต่กองหน้าช้ามาไปไม่ทันก็แค่นั้นครับแต่เคสโปสามารถวิ่งไปรอได้นะครับยืนตำแหน่งโอเคครับมงบอลเยี่ยมนะครับส่งเสริมกับ power header อยู่แล้วนะโอเคเลยครับลองใช้ได้ครับราคาตอนนี้ที่ผมเปิดได้ฟรีมาก็สิบสองล้านนะครับ ก่อนหน้านี้นี่แพงแพงหูชีเลยตอนนี้โอเคแล้วเป็นคนที่น่าใช้เก็บตังค์เอามาซื้อไม่เสียเปล่าครับดีแน่นอนคริสเตียโนโรนัลโดครับอันนี้ผมแนะนำเพื่อนๆว่าเอาตัวอื่นปีอื่นมายืนก็ได้คริสเตียโนโรนัลโดตัวปีอื่นมายืนก็ได้หรือว่าเอาตัวอื่นที่เพื่อนๆชอบมายืนแทนก็ได้ครับแต่ว่าเขาก็ยังเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะถึงแม้จะเป็นตัวปีนี้นะครับเพราะว่าก็มีความเร็วนะแล้วก็ยิงคมยิงไกลดีมงบอลดีครับแล้วก็มีพุ่งล้มไม่ได้ฟาวล์นี่ทีเด็ดเขาเลยครับ ก่อนแล้วแต่เพื่อนๆครับจะลองใช้ตัวไหนเรามาดูแท็กติกนักเตะแบบละเอียดกันเลยดีกว่าครับ กองหลังทั้งสามคนเนี่ย อ่าทั้งสองคนเนี่ยกองหลังสองคนเนี้ย ผมจะให้ลงสามนะก็คือเน้นเกมรับเต็มสูบเลยนานๆทีจะขึ้นไปมงสักทีนะส่วนกองหน้าเนี่ยเห็นเปล่าครับผมเอาบุกสามนะก็คือผมไม่ได้เล่นระบบปีกแล้วแน่นอนว่าทางเนี้ยเราจะโล่งอยู่เราไม่เชิงวัดดวงนะก็ เน้นตัวที่อื่นไปแล้วไงให้เขาวิ่งกลับมาให้ทันแล้วกันกลับตำแหน่งให้ทันแต่ว่าเกมบุกนี่ผมให้ช่วยบุกเพื่อไปเปิดให้กองหน้านั่นเองครับเวลากองหน้ากองกลางตันเนี่ยเราก็มีข้างส่งให้ครับทำให้เราเราบุกขึ้นข้างได้ง่ายนะแต่ว่าในระดับสูงเนี่ยก็มันจะเป็นจุดอ่อนครับตรงนี้มันก็จะว่างกันตอนเวลาเขาบุกเนี่ยคนที่บุกส่วนเกมลุกเก่งๆกับมีกองหน้าตัวแบบระดับท็อปๆเนี่ยเขาวิ่งหาช่องได้แบบอิสระมากนะก็น่ากลัวเลยทีเดียวครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบแล้วกันนะครับบุกสามรับหนึ่งครับแบ็กซ้ายขวาและให้ปรับเป็นช่วยบุกเท่าที่เป็นไปได้ครับ เวลาครับให้ช่วยกองหลังครับช่วยเต็มที่นะเวลากองหลังวิ่งไปคุมโซนแล้วเราก็บังคับเวล่าคอยไล่บอลเอานะครับไม่มีอะไรมากป๊อกบาครับขึ้นสองลงสองครับให้ยืนกลางไว้ครับเดี๋ยวตรงกลางไม่มีใครนะเวลาเวลาโกเปิดบอลเนี่ยเขาจะเป็นคนคอยรับบอลด้วยนะหากกองหลังเนี่ยตัวหลักอะโดนกดดันนั่นเองนะครับ เดอะบอยครับให้ช่วยบุกเต็มที่ครับให้ช่วยหนุนกองหน้าและก็ตัวตัวหน้าต่ำนะครับคอยรับบอลจากป๊อกบาแล้วพุ่งขึ้นไปทำเกมเลยครับ ดิบาล่าครับแน่นอนครับหาโอกาสดันสูงนะพอหาโอกาสดันสูงไม่ได้ก็วิ่งลงมาช่วยเพื่อนนะครับถึงแม้จะรับหนึ่งแต่เขาก็ลงไปช่วยรับเยอะนะเคสโปก็คริสเตียโนโรนัลโดครับให้เป็นเจาะทะลุกองหลังครับเพราะเขามีความเร็วและการเจาะทะลุกองหลังเนี่ยบางทีอ่ะเขาวิ่งเจาะไปถึงแม้เขาไม่ได้บอลเนี่ยผมเปิดให้กองกลางเปิดให้แบ็คแล้ววิ่งเข้าไปเปิดเนี่ยเขาจะยืนมงได้ดีเว้ยอันนี้เป็นการมโนผมเองนะทั้งคู่นะผมแนะนำว่าสองตำแหน่งนี้ต้องเป็นคนที่มีความเร็วนะและแน่นอนครับนอกจากความเร็วแล้วผมแนะนำให้เป็นตัวที่มงได้ดีด้วย คือต้องครบเครื่องนิดนึงอาจอย่างอาจถึงแม้ความเร็วจะด้อยเนี่ยขอให้เกินเก้าสิบแล้วกันนะได้วิ่งไปรอมงทันนะครับ แท็กติกทีมที่ผมใช้คู่กันแล้วก็ชนะมาสามนัดเนี่ยก็จะเป็นกดดันอย่างหนักนะครับความเร็วเกมเก้าสิบครับส่งบอลเก้าสิบครับยืนตำแหน่งอิสระครับเกมรุกส่งบอลเจ็ดสิบห้าครับเปิดบอลเจ็ดสิบห้าครับเข้าทำเจ็ดสิบห้านะยืนตำแหน่งอิสระครับป้องกันห้าสิบครับประกบเจ็ดสิบห้าบีบพื้นที่ห้าสิบนะแนวป้องกันคุมโซนยืนแบบนี้เราจะดักล้ำหน้าเขาได้เยอะนะแม้เราจะไม่ติดกับดักล้ำหน้าแต่ข้อเสียก็คือเขามีโอกาสวิ่งหลุดได้ง่ายยิ่งพวกกองหน้าทะลุช่องดีๆความเร็วเจ็ตเนี่ยรับรองเลยครับว่าหลายๆครั้งเอาไม่อยู่นะครับ บทบาทนักเตะนี่คงไม่มีอะไรนะแล้วแต่เพื่อนชอบเลยจะให้ใครเป็นกัปตันก็แล้วแต่นะ ก็ผมมาแนะนำแค่นี้ครับ แบ็กซ้ายขวาให้เป็นตัวที่อึดบุกได้รับได้ครับกองหลังครับให้สูงยาวเข่าดีมงบอลดีไว้ก่อนครับ กองหลังกลางรับครับเน้นตัวที่เข้าปะทะได้ดีนะชนจากข้างหลังก็เอาให้ปิวไปเลยนะกองเต้นี่จะมีข้อเสียตรงที่ชนจากข้างหลังไม่ปิวเขาจะเน้นแย่งบอลมากกว่าชนนะก็ผมเลยเอาวิยาล่ามาชนแทนนะเพราะว่าแบ็กซ้ายขวาเนี่ยไม่อยู่แล้วเน้นไปบุกนะตัวนี้ครับให้เป็นตัวที่ สูงใหญ่ก็ดีนะ เอาไว้คอยรับเกมคอยพักบอลได้ครับ ตัวนี้ครับเน้นเป็นตัวที่มีความเร็วในระดับหนึ่ง แล้วก็เปิดบอลค่อนข้างแม่น เลือกตัวที่ยืนตำแหน่งดีๆ work ๆมาหน่อย ตัวนี้ครับเน้นเป็นตัวที่คล่องตัวสูงครับ หากหลบหากพักบอลเนี่ยหนีไวๆหน่อยนะ ไม่ต้องมี speed ที่หวือหวามากหรอก แต่ว่าให้เน้นพักบอลได้ดีนะ ก็พาวิ่งกลับไปหากองกลาง หรือวิ่งส่งบอลไปให้กองหน้าได้ดีครับสองตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับ เน้นครบเครื่องครับ ขอเพื่อนสนุกกับการเล่นครับ แล้วหวังว่าเพื่อนๆจะเป็นแนวทางการเลือกตัวมายืนตำแหน่งนั้นๆของเพื่อนๆได้ได้ได้สนุกขึ้นได้ดีขึ้นนะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะขึ้น rank ไวๆครับ แล้วก็เราไปอยู่ที่ World Class กันนะ แล้วใครฝีมือดีนะผมว่ามีแววถึง Challenger นะครับ ใครมีแผนดีๆก็มาแบ่งปันกันได้ครับสำหรับ AofBangnara วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ กับแผนที่เอามาแบ่งปันกันวันนี้ ตัวไหนตำแหน่งไหนอยากมาแนะนำบอกผมได้นะ คอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะเอาไปลองนะถ้ามันไม่แพงมากสำหรับวันนี้ลาจริงแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย